เกมที่สองนอกบ้านแต่ว่าสนามเดิมนะครับสนามที่มอนอตกรุงเทพ ก็ วันนี้เราก็ทำได้ดีขึ้นนะฮะก็จะเปรียบเทียบกับเกมแคทเทเลคอมที่เราออกนอกบ้าน ในแมตช์ที่แล้วแล้วก็วันนี้เป็นคู่แข่งที่เป็นสมุทรสาครก็เป็นทีม ที่ดีมากทีมหนึ่งนะฮะเป็นทีมหนุ่มๆแล้วก็ เมื่อมีนักกีฬาก็ มีเทคนิคทุกคนนะฮะแต่ว่าวันนี้เราก็ผ่านพ้นมาได้โดยชนะ ห้าหนึ่ง ก็เป็นสกอร์ที่ค่อนข้างค่อนข้างพอใจ นะครับก็ สภาพสนามเนี่ยมันก็จะเป็นสภาพหนึ่งที่ ผมเชื่อว่า มัน ขัดธรรมชาติกับการเล่นฟุตซอลของทีมชลบุรีพอสมควรเพราะว่า ค่อนข้างหนืดนะฮะเพราะว่าเราเราเล่นบอลเร็วเพราะฉะนั้นการมาเล่นสนามนี้ก็ต้องปรับตัวให้ได้แล้วผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราปรับตัวได้ดีขึ้น นะฮะเพียงแต่ว่าการขาดผู้เล่น สองสาม คนเนี่ยก็อาจจะมีผล กับ กับสมดุลของทีมอยู่มากพอสมควรนะเพราะคิดว่า แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ผมเชื่อว่าเราพัฒนาขึ้นจากแมตช์ที่แล้ว ในแง่ของการเล่นทีมเยือน
กฤษดาวันนี้
กฤษดาติดภารกิจก็เลยมาไม่ได้วันนี้นะฮะแต่ว่าคงลงได้ ในวัน ในแมตช์หน้ากับราชนาวี